ทองขึ้นณช่วงนี้มันเกิดจากความเชื่อมั่นที่ลดลงของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ เงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอยู่ในตลาดมาก ตัวเขาเองก็มีความเรียกว่าพอ supply มาก เขาก็จะมีการอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับทุกๆสินทรัพย์เลย ทองคำเองนอกจากที่เขาจะ against ยู เอส ดอลลาร์แล้วเนี่ยนะเขายังคงเป็นลักษณะของการเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัย เสริมด้วยสินทรัพย์ที่โดดเด่นในช่วงเวลาที่ดอกเบี้ยเนี่ยมีแนวโน้มลดลง ก็เลยทำให้มีแรงซื้อเข้ามาในทองคำมากพอสมควร ผมว่าภาพของการลงทุนทองคำเนี่ยเขาไม่ค่อยกังวล เขาซื้อเพื่อที่จะเอาไว้สู้กับเงินเฟ้อจริงๆ เงินเฟ้อในที่นี้ก็คือทั้งเงินเฟ้อของต่างประเทศและเงินเงินเฟ้อภายในประเทศเอง เราจะเห็นว่าในช่วงที่มีการซื้อเพราะความตกใจนะครับ โฟโมในช่วงประมาณสักสามเดือนที่ผ่านมา นักลงทุนก็ยังเข้าซื้อแล้วก็ไม่ได้หวั่นวิตกอะไรนะครับ หลังจากที่เขาปรับตัวลดลงมาความกังวลน่าจะมีความกังวลน้อยนะครับแต่ความคาดหวังมากกว่า
อืม
สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Follow the Future พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event
ครับ สวัสดีครับ คุณจินนะครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังครับผมครับ
ครับผม ครับผม ดรครับ แหม เราเจอกันทีไรก็ทองคำก็สดใสเนาะ แม้ว่าจะมีช่วงหนึ่งวูบๆไป แต่ก็แป๊บเดียวนะครับนะ กลับมาไม่นานเลยนะครับ ก็เรียกว่ารอบนี้ทองคำก็หักปากกาเซียนพอสมควรนะครับ นะ ก็เลยสงสัยครับ ดรครับ ทองคำที่ขึ้นมาพักตัวไม่นานแล้วขึ้นมาแรงรอบนี้ อะไรคือปัจจัยที่เป็นพระเอกของรอบนี้ครับ มองว่าเป็นเรื่องสงคราม เป็นเรื่องของการเฟดลดดอกเบี้ย หรือว่าเรื่องที่ เอ่อ เป็นการเข้ามาเก็บของธนาคารกลาง หรือมีปัจจัยอื่นไหมครับที่ดรมองอยู่ครับตอนนี้
ผมว่าโดยโดยปกตินะครับ ช่วงสิ้นปีเนี่ย โดยรวมนะครับ หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย วอลุ่มค่อนข้างที่จะซบเซา นะครับ ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ ก็คือหลังจากที่มีการเทขายกันไปในช่วงประมาณสักพฤศจิกายนนะครับ ช่วง Thanksgiving ช่วงนั้นนะครับ ก็ก็ส่วนมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนธันวาคมเนี่ยก็ก็จะขึ้นแต่ว่าไม่ได้ขึ้นด้วย แรงส่งได้ถึงขนาดทำเอาทำไฮเหมือนที่คุณจินนะเรียนท่านผู้ฟังไปเมื่อกี้นี้นะครับ ตอนนี้ปรากฏว่าในในในเดือนในปีนี้นะครับมีสิ่งที่แตกต่างอยู่อันหนึ่งก็คือว่าทางเฟดเนี่ยนะครับมีการประกาศลดดอกเบี้ย นะครับอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลดดอกเบี้ยยังไม่เท่าไหร่นะครับ มีการเสริมนะครับเสริมสภาพคล่องนะครับให้กับสถาบันการเงินของเขาเองนะครับไปดูดซับสภาพคล่องด้วยการทำคล้ายๆกับการอัดฉีดเงินเล็กๆนะครับเป็นบางท่านเรียกมันว่า มินิ คิว อี
อืม
นะครับก็คือส่งไปเพื่อที่จะ เสริมสภาพคล่องให้กับสถาบันการเงินของทางสหรัฐอเมริกาเองนะครับจุดนี้นะครับที่ทำให้ทองคำในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีแนวโน้มเป็นบวกมาตลอดนะครับเพราะว่า
อืม
พอมีการเสริมสภาพคล่องเข้าไปเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่ามีการอัดฉีดเงิน ยู เอส ดอลลาร์เข้าไปในตลาดเพิ่มขึ้นนะครับพอมีเงินดอลลาร์ในตลาดเพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนว่า สภาวะบางท่านก็เรียกว่าเป็นเงินล้นตลาดนะครับบางท่านเรียกว่าเงินเฟ้อนะครับส่วนผมเองเนี่ยผมขอเรียกว่าความความเชื่อมั่นของ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยลดลง นะครับเพราะว่ามี สภาพคล่องนะครับมากพอสมควรแล้วก็มีเงินที่อยู่ในตลาดเนี่ยมากเพราะงั้นพอเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอยู่ในตลาดมากนะครับ ตัวเขาเองก็มีความเรียกว่าเรียกว่าเหมือนกับว่าพอ supply มากนะครับเขาก็จะมีการอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับทุกๆสินทรัพย์เลยนะครับคราวนี้บังเอิญว่าทองคำเองนะครับก็เป็นสินทรัพย์ที่ ถูกซื้อขายกันในสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ นะครับเพราะงั้นทองคำเองนอกจากที่เขาจะ against ยู เอส ดอลลาร์แล้วเนี่ยนะครับ เขายังคงเป็นลักษณะของการเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยเสริมด้วยสินทรัพย์ที่เอ่อเรียกว่า โดดเด่นนะครับในช่วงเวลาที่ดอกเบี้ยเนี่ย มีแนวโน้มลดลง นะครับก็เลยทำให้มีแรงซื้อเข้ามาในทองคำมากพอสมควรจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทองคำขึ้นด้วยด้วยด้วยแรงที่น้อยกว่า silver นะครับเรียกว่าเติมตาม silver มานะครับ silver ในปีนี้เนี่ย performance เขาวิ่งไปในระดับประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าทองคำในช่วงที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดมองจาก all time high เดิมนะครับเขา อยู่ที่ประมาณสัก สี่พัน สามร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญ สี่พันสามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับเทียบจากต้นปีแล้วเนี่ยเขาบวกมาประมาณแค่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้พอ ในช่วงที่มีการอัดฉีดเงินนะครับอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาของเฟดเนี่ยนะครับก็ทำให้ราคาทองปรับตัวสูงขึ้นในในวันนี้นะครับขึ้นมาอยู่ในแต่ในระดับประมาณ สี่พันห้าร้อย เหรียญ นะครับก็ตกประมาณสัก
อืม
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็ก็คงจะเป็นภาพของตัวจุดนี้มากกว่านะครับในสภาพคล่องของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่เขาเยอะนะครับพอพอเยอะตลาดก็เลยเรียกว่า สะท้อนวิ่งไปหานะครับเอาเงินเนี่ยวิ่งไปหาตัวสินทรัพย์ประเภทอื่นมากกว่าที่อยู่ตรงข้ามกับเงิน
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ครับ
โอเคก็คือมีปัจจัยบวกมาที่นักลงทุนไม่ได้คาดหวังเอาไว้คือเรื่องของ Mini คิว อี ที่บอกก็คือไม่ได้คาดตรงนี้ไว้อยู่ก็มาเข้ามาทำให้ทองคำก็เลยบวกขึ้นมากลับมาอย่างรวดเร็วคราวนี้กลับมาในบ้านเราบ้างครับดรครับตอนนี้จากข้อมูลของศูนย์วิจัยทองคำเองอะครับ
ถูกต้อง
นักลงทุนไทยที่กลุ่มตัวอย่างที่สุ่มมาครับเขามีความกังวลอะไรหรือเขาคาดหวังอะไรในทองคำบ้านเราบ้างไหมครับ
ผมว่าในปัจจุบันนะครับนักลงทุนทองคำในในประเทศเรานะครับค่อนข้างที่จะเรียกว่ามีอาวุธครบมือนะครับก็คือมีการวิเคราะห์ทางเทคนิคทางพื้นฐานที่ดีมีข่าวสารที่ดีนะครับจากไม่ว่าจะเป็นบริษัทค้าทองแท่งนะครับหรือว่า จาก หลายๆเพจในการลงทุนนะครับนะครับเพราะงั้นส่วนมากแล้วเขามองทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยนะครับที่จะสามารถที่จะพักเงินเอาไว้นะครับในช่วงเวลาที่ดอกเบี้ยมีระดับต่ำ นะครับแล้วก็ ในช่วงที่มีสภาวะของความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจสูง นะครับแล้วก็เรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งเขามองเห็นพวกนี้เป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าภาพของนักลงทุนในปัจจุบันเนี่ยเป็นลักษณะที่มีการแบ่งพอร์ตการลงทุนเป็นสองพอร์ตนะครับพอร์ตแรกก็อาจจะเป็นการเก็งกำไรเพื่อให้เอาชนะดอกเบี้ยให้ได้ นะครับสำหรับทองคำนะครับ อีกภาพหนึ่งก็จะเป็นภาพของการพักเงินเอาไว้ในระยะยาว นะครับในระยะยาวนี่ก็คือบางท่านอาจจะตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าขอให้ได้อย่างน้อยสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางท่านตั้งเป็นเป็นหลักบาทไทยนะครับเช่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น จะขายอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับ
อืม
ปรากฏว่าในปีนี้เนี่ยนะครับก็ก็ไปแตะเพดานที่นักลงทุนระยะยาวของเราเนี่ยตั้งเอาไว้ได้ถึง
อืม
สองครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
ห้าหมื่น บาทกับ หกหมื่น บาทนะครับแล้วก็ใกล้เคียงกับ
อืม
เจ็ดหมื่น บาทละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าภาพของการลงทุนทองคำเนี่ยเขาไม่ค่อยไม่ค่อยกังวล นะครับอันแรกเลยก็คือเขาซื้อเพื่อที่จะเอ่อเอาไว้สู้กับเงินเฟ้อจริงๆนะครับเงินเฟ้อในที่นี้ก็คือ
อืม อืม โอเค
ทั้งเงินเฟ้อของต่างประเทศและเงินเงินเฟ้อภายในประเทศเอง นะครับก็จะเป็นลักษณะของการถือถือในพอร์ตเอาไว้ส่วนหนึ่ง นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่เขาก็ไม่ค่อยกังวลเราจะเห็นว่าในช่วงที่มีการซื้อเพราะความตกใจนะครับโฟโมในช่วงประมาณสักสามเดือนที่ผ่านมานะครับ นักลงทุนก็ยังเข้าซื้อแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้หวั่นวิตกอะไรนะครับหลังจากที่เขาปรับตัวลดลงมาเยอะนะครับจาก
อืม <chuckles> อืม
หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยลดลงมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ยังไม่ได้ไม่ได้กับผมคิดว่าทุกท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแผนนะครับในการลงทุนที่ชัดเจนในปัจจุบันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า
ครับ ครับ อืม
ความกังวลน่าจะมีความกังวลน้อยนะครับแต่ความคาดหวังมากกว่า
อืม อืม
มีความคาดหวังมากกว่าครับผม
อา ใช่ ถือเป็นโชคดีมากครับที่ว่าทองพักแป๊บเดียวไม่นานมาก ผมจำได้วันที่ทองลงวันนั้นที่ลงมาแรง ๆ เนี่ย ไปเดินที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ย โอ้โฮ คนต่อคิว <chuckles> ซื้อทองกันแน่นเอี๊ยดเลยนะ ที่ว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
แต่คราวนี้ ดร. ครับ ด้วยความที่คนเนี่ยอยากได้ทองคำมากนะครับ แล้ว <tsk> แม่ มันก็มีผลทำให้ค่าเงินบาทเราเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เพราะคนต้องการ Demand มากจริง ๆ ตอนนี้แบงก์ชาติเริ่มมีมาตรการพยายามจะสกัดกั้นแล้ว แต่ก่อนจะไปถึงนั้นอยากจะ อยากขอความรู้ดร. หน่อยครับว่า เอ๊ะ ทำไมทองคำมันเกี่ยวอะไรกับค่าเงินบาทของเรา มันจะขึ้นจะลงค่าเงินบาทเรามันจะแข็งจะอ่อน มันเกี่ยวยังไง อยากให้ดร. ช่วยเล่าความสัมพันธ์ตรงนี้ให้ ให้ฟังหน่อยครับ
จริงๆโดยโดยปกตินะครับทองคำแท่งที่เป็นเอ่อเป็นทองคำแท่งไทยที่เรา quote เป็นบาทนะครับ
อืม
เอ่อต่อบาททองนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีสอง factor อยู่แล้วสำหรับเอ่อการคำนวณออกมาให้เป็นราคาทองที่เป็นบาทไทยนะครับเป็นเป็นเอ่อทองแท่งหน่วยบาททองต่อบาทไทย นะครับก็คือเป็นเรื่องของ Spot Gold เอามาคูณกับค่าเงินบาทอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สองอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าบาทแข็งนะครับก็มีแนวโน้มว่าราคาทองจะลดลง นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบาทอ่อนก็อาจจะทำให้ราคาทองปรับตัวสูงขึ้นภายในประเทศนะครับนะครับท่านี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ ความเชื่อมั่นอย่างที่ผมเรียนคุณจินนะไปตอนต้นนะครับกับท่านผู้ฟังไปตอนต้นว่า สาเหตุที่ทองขึ้นณช่วงนี้นะครับมันเกิดจากความเชื่อมั่นที่ลดลงของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ นะครับค่าเงินที่ลดลงของความเชื่อมั่นของ ยู เอส ดอลลาร์ที่ลดลงเพราะฉะนั้นพอเขาความเชื่อมั่นของ ยู เอส ดอลลาร์ลดลงเนี่ยเขาลดลงทั้งกับสินค้าอื่นๆอย่างเช่นทองคำเองก็ขึ้น silver ก็ขึ้นนะครับเอ่อ copper เองทองแดงเองก็ปรับตัวสูงขึ้นโลหะต่างๆปรับตัวสูงขึ้นหมดนะครับค่าเงินที่อยู่ตรงกันข้ามกับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็มีแนวโน้มที่จะ แข็งค่าขึ้นเหมือนกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยต้องบอกว่า ในการขึ้นรอบนี้นะครับคง พูดไม่ได้นะครับว่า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 จะเกี่ยวข้องกับทองคำซะทีเดียว
อืม
นะครับซะทีเดียวเพราะงั้นก็คือมันเกิดจาก พื้นฐานของ ยู เอส ดอลลาร์เองนะครับที่เขาอ่อนค่ามันก็เลยทำให้อ่อนทั่วกันไปหมด นะครับพออ่อนคู่กับทองคำปุ๊บทองคำปรับตัวสูงขึ้นแต่เงินบาทแข็งค่าขึ้นเพราะว่า
อืม
เขาก็
ดอลลาร์อ่อน
ดอลลาร์อ่อนนะครับเพราะว่าความเชื่อมั่นของ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์เหมือนกันเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าการปรับตัวสูงขึ้นของทองคำก็ไม่ได้เต็มที่นะครับมีบาทที่แข็งค่าขึ้นมาพอสมควร
อืม
นะครับแต่คราวนี้หลายท่านบอกว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวข้องไหมนะครับอาจจะมีส่วนนะครับอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในกรณีที่มียอดการส่งออกนะครับการขายทองออกมาเยอะนะครับจากนักลงทุนภายในประเทศ
อืม
นะครับเพราะขายทองออกมาเยอะเนี่ยหลายๆท่านที่บอกว่าเอ๊ะมันสัมพันธ์กับเงินบาทไหมนะครับก็คือพอขายทองออกมานะครับมีการส่งออกทองไปได้เงินเข้ามาเป็น ยู เอส ดอลลาร์ก็เอามาซื้อเงินบาท
อืม
นะครับก็เรียกว่ามีความต้องการในเงินบาทมากขึ้นตรงนี้ก็อาจจะมีส่วนนะครับอาจจะมีส่วนแต่ผมมองว่าคงจะไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับเพราะในบางบางจุดนะครับอย่างเช่นตอนที่ทองคำทำ
อืม อืม
all time high ที่ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ไม่มีคนขายนะครับ
อืม <chuckles> มีแต่คนถือ
นะครับมีแต่คนซื้อนะฮะมีแต่คนซื้อครับที่ต่อคิวกันไม่ใช่การต่อคิวเพื่อขายทองนะครับเป็นการซื้อทองนะครับแต่เงินบาทก็ยังแข็งค่าขึ้นอยู่
<chuckles> อืม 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 อืม
เห็นไหมครับ
โอเค
มันจุดนี้ก็คือค่อนข้างชัดเจนว่า อาจจะมีส่วน นะครับอาจจะมีส่วนบ้างนะครับแต่ว่า ผมว่าไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้ที่ทำให้บาทแข็งผมคิดว่า หลักๆก็คือความเชื่อมั่นของ ยู เอส ดอลลาร์นั้นลดลง
อืม เอาล่ะครับ
นะครับ
พอดร. บอกว่า เอ๊ะ มันความสัมพันธ์มันน้อยนะครับ เข้าใจแหละครับว่า พอนักลงทุนอยากจะขายทองอะ ร้านทองก็ไป ไป Export Import ออกมา แล้วก็เอาเงินบาทมาคืนนักลงทุน มันก็เลยทำให้ค่าบาทมันมีความต้องการก็เลยแข็งเนาะ ที่ดร. อธิบายมา คราวนี้ดร. บอกว่า เอ๊ะ มันก็น้อยนะ ช่วง หกหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ก็ไม่ค่อยมีใครอยากขาย แล้วไม่มีคนอยากซื้อทั้งนั้นแหละ คราวนี้ต้องถามก่อนว่า อ้าว แล้วที่แบงก์ชาติออกนโยบายเหมือนจะสกัดกั้น หรือแม้กระทั่งว่าอยากจะให้ซื้อขายทองคำกันเป็นดอลลาร์เลยอย่างเงี้ย ดร.มองว่าสิ่งนี้มันจะมาช่วยแก้ปัญหาได้จริงไหมครับ
ผมคิดว่า แบงก์ชาติเองนะครับก็ก็ มีการศึกษาเรื่องนี้นะครับมาพอสมควรแล้วก็มีการคิดรอบด้านอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นว่าว่านโยบายของแบงก์ชาติเองเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นผลบวกนะครับต่อกับกับ เสถียรภาพของค่าเงินโดยรวม นะครับแล้วก็ผมคิดว่าภาคค้าทองเองเนี่ยเขาก็มีการ ปฏิบัติตามกฎหมายหลายๆตัวอยู่แล้วนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อถ้าอย่างส่งออกก็จะมีเรื่องของศุลกากรนะครับแล้วก็อย่างการค้าภายในประเทศเองนะครับก็เป็นเหมือนกับว่ามี อยู่ในอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเอ่อการฟอกเงินอยู่แล้ว นะครับมีการรายงานอะไรต่างๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่ <coughs> นโยบายของแบงก์ชาติที่เปิดขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นเนี่ยผมคิดว่า ผู้ค้าทองนะครับโดยรวมเนี่ยก็ก็ก็ ก็คงจะ สามารถที่จะปฏิบัติตามนะครับปฏิบัติตามเพราะก็ผมว่าทุกทุกบริษัทนะครับก็คงจะมีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับว่าว่า ทุก move นะครับหรือว่าทุกการ การค้าต่างๆเนี่ยต้องเป็นผลที่ดีต่อทั้งนักลงทุนนะครับแล้วก็ทั้งเสถียรภาพของ ค่าเงินของเราเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคงคงน่าจะมีการศึกษามีการพูดคุยกันมาพอสมควรนะครับนะครับแล้วก็คงจะต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งว่า
อืม อืม
วันนี้เราเราได้แต่ topic มานะครับว่า สองถึงสาม อย่างนะครับว่าแบงก์ชาติจะมีมาตรการในการอะไรบ้างนะครับ detail คงต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าภายในนั้นเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างแต่ผมมั่นใจครับนะครับว่าว่าอย่างแบงก์ชาติอย่างธนาคารแห่งประเทศไทยเองเนี่ยนะครับหรือว่ากระทรวงการคลังเอง ก็ก็เรียกว่าทำทุกอย่างนะครับรวมทั้งผู้ค้าเองด้วยนะครับก็ทำทุกอย่างเพื่อเพื่อประเทศชาติอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะงั้นสิ่งใดที่เราสามารถที่จะทำได้ผมคิดว่าผมว่าทุกคนทุกคนพร้อมที่ที่จะทำอยู่แล้วนะครับ
ครับ แล้วโดยส่วนตัวของดร. เอง ดร. ชอบนโยบายนี้ไหมครับ ที่จะซื้อทองคำแลกเปลี่ยนกันเป็นดอลลาร์ไปเลย ไม่ต้องผ่านเงินบาท ส่วนตัว
จริงๆส่วนตัวผมส่วนตัวผมเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับด้วยความที่เราเป็นคนไทยนะครับ
ครับ ครับ อืม
ถึงแม้ว่าเราจะมีการแลกเงินบาทเองเออแลกแลกเป็นค่าเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์เพื่อไปเทรดอยู่ ในใน ใน spot เนี่ยจริงๆส่วนตัวของผมนะฮะผมผมผมไปใช้สินค้าใน ที เฟกซ์ ซะมากกว่านะครับในการเทรดนะครับอย่างการการเทรดเก็งกำไรผมก็จะใช้ตัว
อืม อืม
Gold Online Futures อยู่แล้วนะครับเพื่อเพื่อที่จะเป็นการเทรดตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าของทาง
อืม อือฮึ
ที เฟกซ์ ซึ่งมัน quote เป็น ยู เอส ดอลลาร์อยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการเทรดเราก็ก็โฟกัสอยู่ที่ตรงตรงตลาด ที เฟกซ์ ของของตลาดไทยอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
ส่วนการ saving ของผมเองนะครับก็ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเราก็จะมาใช้เป็นการเก็บทองคำแท่งแทน
อืม
นะครับเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นการเทรดกับการ เก็บสะสมนะครับเพื่อการลงทุนระยะยาวเนี่ยเราเราเรา เราใช้กันคนละคนละสินค้าอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะงั้นส่วนตัวผมเนี่ยก็ก็ไม่ได้ไม่ได้มี มีปัญหาอะไรกับทั้งสองอย่างนะครับ
อืม
เพราะผมผมคิดว่าตลาดไทยตอนนี้เนี่ยมีความเรียกว่า มีความแข็งแกร่งนะครับทั้งทั้งด้านของการการค้าการลงทุนนะครับแล้วก็การเทรดเองนะครับเรามีสินค้าให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น ในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเองนะครับมีทั้งไม่ว่าจะเป็นทองแท่งออนไลน์นะครับ Gold Futures นะครับ Gold Online Futures ที่ quote เป็น ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เขาก็เรียกว่ามีมีทุกอย่างพร้อมสรรพเป็นอาวุธให้เราครบมือในการในการลงทุนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ร้านทองเองก็มีทั้งทองคำรูปพรรณและทองคำแท่งให้เทรดอยู่แล้วมีการเก็บสะสมก็ทำได้อยู่แล้วเพราะผมผมคิดว่าคงคง
ใช่ครับ ใช่
คงจะ นโยบายต่างๆก็คงจะต้อง ทางภาครัฐเองก็คงจะต้องมองนักลงทุนด้วยนะครับท่านเองก็คงจะ อ่านคอมเมนต์ต่างๆนะครับในในในเว็บลงทุนต่างๆอยู่แล้วครับและท่านก็คงจะพอทราบว่าอะไรที่สามารถที่จะทำได้แล้วก็เป็นประโยชน์กับ ตลาดโดยรวมด้วยแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเสถียรภาพของค่าเงินของเราด้วยครับนะฮะเพราะงั้นผมว่าไม่น่ามีอะไรครับ
อืม อืม
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ